หมูยอหนังเวลาเป็นอุ่นเป็นหนึ่งเป็นอย่างมันคือเป็นเมือกมันเสียหรือเปล่าหลายคนถามมาแมนบอทำไมหมูยอหนังเวลาไปอุ่นมันเป็นเมือกมันเสียอยู่บ่บอกหนังนะครับผมมันจะมีคอลลาเจนในตัวหนังหมูเวลาโดนความร้อนแล้วมันจะละลายมันจะออกมาเป็นเนื้อเมือกแบบนี้ออกจากเตากับเป็นจังสี่ได้ครับผมเบื้องที่หลักความมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมเราก็เลยแนะนำเวลาจะทานหมูยอหนังหมูนะ
Okay.
แนะนำเลยเอาไปแช่เย็นครับผมตัวหมูยอตัวเนี้ยแทนที่จะแบบนิ่มๆนุ่มๆแบบเนี้ยมันจะเซ็ตตัวแล้วเวลาเราเคี้ยวมีความกรึบไปเห็นเป็นต่ำบักฮุงด้วยย่ำเนี่ยมันจะมีความกรึบนะครับลองดูอันนี้ไซส์สองร้อยห้าสิบกรัมพอดีกินพอดีทานครับนี่เลยเพิ่งออกจากเตาร้อนๆนะเบิงอันนี้เป็นแบบหนังล้วนเลยนะใครที่ชอบหนังนะครับผมจัดหนังล้วนได้เลยวันนี้มีโปรสามบวกสองอยู่เอาหมูยอไปห้าแท่งหนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่งสี่แท่งห้าแท่งแบบนี้ผู้ใดมักหนังล้วนเอาหนังล้วนไปได้เลยสามบวกสองน้ำยำสูตรพริกเกลืออีกหนึ่งขวดแบบนี้ราคาสามร้อยหกสิบห้าบาทมีปลายทางเหมือนเดิมนะครับผมถ้าใครชอบหนังอย่าลืมนะเอาไปแช่เย็นทานกรึบๆหนึบๆอร่อย